กะเป็นบรรยากาศเช้าๆ แม่เฒ่าเพิ่นมาซื้อ อันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นหยังพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันว่า แก๊สหยังนี่ บ่มาเลยหนู เฮ้
ล้านกว่าบาทล้านกว่า
<laughs> ล้านกว่าบาทไป
<laughs> มาเบิ่งใหม่เด้อท่านผู้ชม
มีนะ มาออนเล็บตาออนเลยอีรถไทยเจ้า
มาดูว่าเราได้อะไรโอ้คนเบิ่งพี่น้องเบิ่งฝีมือ บ่ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
เออจีจีจะไหน
ฝากไปถึงบริษัทที่รับเฮ็ดเด้อ
<laughs>
เด้อท่านเอ้ย คิว ซี คิว ซี ให้ผ่านได้จังไดนี่พี่น้องขนาดขนาดห้อยเจืองไว้ยังทะลุแล้ว
ลุแล้ว
เออพี่น้อง
ต่อตึกไหมหนู
โอ
ไม่โน่นตอนไหน
้ บ่ผ่านบ่ผ่าน
เนี่ยสลุอยู่ไหนเจตอนไหนโน่นไหน
ถือว่า นั่นแหละ ถือว่าบ่ผ่าน
ดูค่ะ
พี่น้องนั่นน่ะถือว่าบ่ผ่านเด้อนี่เด้อ เจ้าก็บ่สั่งของไทยเนาะ
เนาะ มันมันก็ว่าของไทยยูไนเต็ดประเภทว่ะ
บ่
โอ้ย
อันของไทยบ่มีเด้อ เฮ็ดแบบนี้
สบายดีก็ กราบสบายดีสวัสดีจ้าสบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่สองบ่าวต้อมสาวจ่อยนะพี่น้องมื้อนี้เราก็เปิดคลิปในการแกะกล่องแล้วพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดให้ใหม่
ในกล่องนั้นก็คืออีหยังมามาลุ้นนำกันเลยพี่น้อง นี่แนวปั่นมัน โอ้พี่น้อง
เราจะ
เพิ่นว่าสั่งมาแต่ไทย
เปิดของลูกพี่น้อง
มาฮอดลาวประมาณจักมือละ
<laughs>
บ่ฮอดมือซ้ำ
นี่โอ้ บ่แม่นตลาดหลักสามนี่บ่
อันนี้ก็บ่ได้ทาสีมาให้อีกเนาะ
ต้องทาสีดอก
เราก็จะประกอบ ของไทยของไทยโอ้เด็กหน่อยของไทยข่อยมาเล่นแล้วเอาอีกคนเอาไว้สอบลำโพง
เออรู้สึกไง เขาเขาบอกวัน
เอ้ยเขาเอามาสอบลำโพงบ่ได้เอามาให้เล่น
กาแฟจะเบิดแล้วสบายตาม ค่อยกับได้ซื้อเลยหาในใหญ่นะ เออค่อยก็ลืม เนี่ยนะ หลบสงเงตอันวะ เราจะมาประกอบให้เบิ่งนะพี่น้องว่าจะเป็นยังไงรูปร่างของมัน นี่ ก็คือสิยากอยู่ในประกอบนี่เลย มันเป็นสิ้นชิ้นสิ้นส่วน
นำจะเนี่ยร่วงเลย
ซื้ออย่าลงทุนหลายมันปีหน้าเขาสิบ่ซื้อหรอก
เฮายังสิปลูกมันอยู่เนาะ
ปีหน้าสิโลพันแปดแล้ว
โลเท่าไหร่
พัน
พันแปด
พันแปดสองพันแล้ว เขาสิเอาไปส่งยูเซ่บังไฟเด้
เอาเลย
ไปยูเซ่บังไฟไปเห็นเนี่ยมองเขารับเฮ็ดเอามันไปเอาไปเฮ็ดอันเอียงนะพลังงานทดแทน
มันเด็กๆเลย
ไม่ได้เด็กๆ
ไปเฮ็ดแก๊ส
อืม เออโน่เลยคือ
ไอ้ เอะเจีย
อย่ารอดก่อนก็
โอ้ยจ้าแล้วนะ
อืม
เจ้
เอ๊ะเกี่ยวเกี่ยวอะไร
แม่นมาแม่นมา
ผ่านบ่ไอ้ต่อมประกอบนะ
เดี๋ยวลูกเขาจะกินบ้างเนี่ย แม่ <laughs> อยากกินข้าวแห้ง คือโนจะคงเรืออันนะคือผ่าประดาษไหม เรื่องใหญ่อันนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกัน
ไม่นะ
ยาเสมอ
มันมีเลยเหรอ
ฮะเสี่ยวทูเลยนะ
งอมีนิเกียนะkhi mẹ vô tại tao mà che chồng mô rồi màyไปเด้อ
อ๋อเสี่ยวทู
มาเบิ่งสิ ผมเชื่อมใหม่ อืมห้อยเชื่อมใหม่ ต่างจากโรงงานเชื่อมมาบ่พี่น้องนี่ของโรงงานอยู่ข้างหลังนี่ อืม ของโรงงานเฮ็ด อันนี้ของผมเสริมเข้ามา เสริมเข้ามาหน่อยนึง เสริมเข้ามาแล้ว
กินข้าวก่อนจะเฮ็ด ตอนนี้หลังจากที่เราประกอบเครื่อง ปั่นมันเนาะพี่น้องแล้วตอนนี้สาวจ่อยก็เข้ามาในบ้าน และนี่เพิ่นก็จะเป็นการซ่อมแซมบ้านพี่น้อง นี่ การ ใบซื้อสลี การซ่อมแซมบ้าน
โอ้ยโอ้ยซื้อสลีอยากกินสลีอยู่นี่
เฮ้อ <laughs> เจอสลีใส่เลย
กินมาสลีอยู่นี่นะลูกนะ เจียก็ได้สลีนะ
อ๋อมาเอ็มขอไปอ่ะ <laughs> ของให้เอ็ม
เจนี่เจ๊เห็นไหม หาพันคอยนะ
เออ
ตัวก็ปดไปเครื่องอะไรด้วย
ระวังมือระวังมือ
นั่น หาพันหนึ่งนะกินน่าเจเนาะ
เออ อดสิบเลยกับเบิร์น
เออเอาพันหนึ่ง จินับถอยหลังเอ๊ะ
คือพันบาทเนาะสี่พันบาทยังใครมุ้ยปตะแจ้งเรียนอะ
เพื่อน
แต่วิ่งเรียน แต่เกินฮีนะนะฮักฮีเออปตะชลีนเต้นนะสมมติ
บ่ไปบ่ไปบ่เห็นมาหันเหรอ
อ่ะพี่น้องมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ด ข้าวผัด ให้น้องๆนักเรียนพี่น้องมื้อนี้ ผัดข้าวเนาะนี่ก็ เบิ่งก็คือสิเละๆอยู่
ปิดเพิ่มเพิ่มไปไหม
เออเออ มาเบิ่งตอนนี้เราก็ยังสิมาเฮ็ด มื้อนี้ก็ได้เฮ็ดได้มีโอกาสมาเฮ็ด เลี้ยงข้าวน้องๆนักเรียนคือเก่านะพี่น้อง อุ้ยให้กันเกาะกับเบื่อดึกอุ้ยเอาไป
เราหาไก่ดึงเบรกรถ
อืม งะเปิดแบบกระทันหันได้เปิดมวยลิกเหมือนนั่งเรอ
โอ้ยพวกนี้นิดตันเลยเลยนะ
เออก่อนักเปิดถึงเนอะเลยเออนักเตะโวตะกองเลยตะ มืดก่อนหรอเลย บรรยากาศเขียมทงไห้ทงนา
โจะโจะอาอาอาปอ กับโจะโจะตอนงานดีเด้อโจะตั้มต้มดีเด้อ
ตาหรอเลย แกเตียว
บ่นะบ่นะ
มึงหมดส่วนอะ ไม่เดี๋ยวนะบัวกันนะบัวโลยอ่ะ เออมังเล่นพูดซะหน่อย
มันเป็นดอกเอิญบัวดอก
เออน่าหอยมังเล่นเนี่ยเล่น แบบอันเล็กคู่จะเซ็กนะต้องเอาไม่มันเล่นตาเจว
แม่น่ะ
อือ มองเลย พวกพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสวน น้องๆนักเรียนนะพี่น้องเนาะ โอ้ผลไม้เพิ่นอีหยังก็มะเขือเทศว่าซั่นวะ มะเขือเทศมักเล่น คันเรียกสั้นๆก็คือมักเล่นนะพี่น้องถ้าว่า ภาษาไทยเพิ่นก็จะเรียกว่าเพิ่นก็จะเอิ้นว่ามะเขือเทศดกแห้งพี่น้องพุ่นนะ ผักบัวก็งามงาม ผักบัวเบ้งเลยนะพี่เนาะ
แม่น
อันนี้จะเป็น ต้นน้อยๆแต่ว่าต้นแบบ กอใหญ่พี่น้องต้นน้อยๆงามแฮง
ต้นบอน
บองนี่ พี่น้อง หน่วยบักใหญ่นะ ของเกาะเลยกุยบุญกุย เลยบุญกล้องอะไรเงี้ย <laughs> กระซิบซับเอา กระซิบกระแซบ นี่พี่น้อง เราก็จะ ตัวที่หอมเหรอคะ
ของแม่อะไร ผู้
เออ
ของแม่อะไรวิ
เราก็จะเอาไว้อย่างนี้ น้องๆนักเรียนกับเพื่อนก็ขยันให้พี่น้อง เนี่ยโอ้เก่งๆ คุณนะ ดกเทศดกว่าแต่ว่ามัน กระเตกนะกักได้เลยจบบัตรบายได้อันแบบ ผักบ้งอ่ะนะ บรรยากาศ ในสวนของน้องๆนักเรียนพี่น้องเพิ่นก็จะเน้นปลูกมะเขือเทศเนาะเพราะว่ากินแล้วผิวพรรณจะสดใสผิวพรรณจะอมชมพูจะขาวเนียนพี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเฮาบ่ปิดมันก็จะเป็นแมงเจาะจังซี่พี่น้องอันนี้เป็นปลูกแบบธรรมชาติเพิ่นก็จะใส่แค่ พุ่นคอกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่า แบบเก็บ พอให้เนาะไปหน่อยเนาะ
อืม
ปัวนะเจาะถูกไหม เจาะแต่ที่ซอย
บอกบอก
ไปมันนี่ เราก็จะออกไปก่อน ติดเปลือกเลยวะ เปิดบ่เปิดซื้อสลีอะไรนะ ซื้อมาเต้นนะ ซื้อมาเต้น โอ้ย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  ตาย น้องๆนักเรียน เบิ้ลจ้ะ
นี่นะ
เอา
ปะบัน
โตบักเยอะเป้าเก่งเก่ง คือไอ้กีดอีเหรอ ขีลาของนักเรียนพี่น้อง ห้าพัน
เดี๋ยวเติมเรา
ห้าพัน
ไปเลยมา
เออ
เอ็ดเอ็ด เอ็ดเกี้ยงโต๊ะ ก็เด็กก็ชอบมันเลยตัดพวกพักเจ๊
พี่น้องตอนนี้เราก็มาพัด หมูหมูในเราแวะกลมเตยหนึ่ง
เลยตัดหนึ่งบวง อะไรเออเจอใหญ่เลย
ตอนนี้เราก็ได้ครัวน้ำมันให้ร้อนก่อนพี่น้อง ผัดให้ร้อนก่อน
ไปงานฮอกกับมีพระจ้องเจ๊ละโอ้เอ็ดงานมีพระยาละ
เอ๊ะ อย่าไปโทษเขาเอ้ย
ไปมาได้เลย มากันไหม ลักเลย เดี๋ยวนกองมันลักไว้ แล้วก็ตามมาเอาไปนะ มันเอาไปยังไงเจ๊
เอ็นหมื่นสองหมื่นผู้ได้ป่าเอ้ย
บอกดอก
มันนั่งแปะ มันนำไปได้
เราอย่าออกกอง
เยี่ยมนี้เด
นี่ผมเจอไปบุญพวกเขาเนี่ยเขาติดบุญเลยบุญขับรถอะ
มันปากปากมันนะ ไม่ยังลูก
ไม่อย่างลูกไม่อย่าง
กี่อยากกินบ้า กี่อยากกินกี่อยากกิน ห้าพันสลีฮะ จ้อยห้าพันละสลีอ่ะ
นอนเลย
ทางผู้เบิ่งทางผู้ชม
ตอนนี้เราก็มาเฮ็ด ให้มันเหลืองๆกันพี่น้องเราก็ตอกไข่ใส่ โนกระเทะนะ
โอ้ยเป็นหัวนักฟังแล้วทำเม็ดเล็กทอยนะ
อ่ะทุ ทูทูทูงามๆเลยลูกทูเออ ก็มาอุ่นไหม
เร่งเฮ้ยกวย
กล้วย ในตัวเตา
ปิดก่อนมั้งเพราะว่าไฟเหลือเยอะ ปิดไว้
เราโนต้องรู้ป่ะโท
เรายังบ่ก็จะหมดเจอเขาจะได้เกี่ยวกับเจ้าอันไป
เข้ามาเกี่ยวดอก เดี๋ยวจะเอาเฮ้ย บ่ต้องบริยานดอกคันบ่ให้ก็สิไปนำอยู่พุ่น อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็จะ ผัดไข่ก่อน ผัดไข่ให้มันหอมเขาจะตีข้าวลง โอ้หมูในเบกก็เฮิมว่างกับตะในกาเยกไว้กว่า
จกกระเบื้องนะ จกกระเบื้องนะ
เบิ้น
เออลงไปจกกระเบื้อง เออกินสับ
มาวัดเขา เอาจะเลยเฮ้ยเอาจะเลยกับปันถกเลย
อ๋อ
เขาพัดเล่ไฟหูอยู่บัดนี้
ตัวนี้ก็เป็นข้าวผัด ผัดนี่ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เราตกตีจังสิให้มันเตะก่อน อันนี้ผัดข้าวเนาะจะบริเน้นเครื่อง ปรุงหลายเพราะเราใส่ตามที่เรามีพี่น้องเอ้ย เออให้ข้าวผัดข้าวเล้วนะ
ผัดข้าวผัดพื้นเมืองเอา
มีเค้กมากินเลยมันนี่นะ
อุ้ย อุ้ย สีสันหน้าตา อ่ะพี่น้องได้ตอนตักแล้ว เขาพัด
ว่าเฮ้ยสกีดีอีอีนะ
ว่านะ เจียมเจียมใส่แต่เจียมใส่เจียมเมียใส่มือเอนเดอร์ อีบีอ่ะ
แม่บวง
อิดบวงนั่นเลยบวงไปเด้อ เอาหน่อยๆ อิดบวงนั่นเลยเด้อ พี่น้องน้องๆเพิ่น เบกอิดบีป่ะ เออเจียมไปใส่มือแอน อืมนี่น้องๆเพิ่น
ชุกมนะไอ้เปื้อนนะกันได้ละเอาอ่อนเด้
อิดแอน อิดบวงได้บวงได้
ก็ล้อเออมาเบิร์น
เอาน้องเป้เพราะอะไรเครมจะหยิ
<laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วพี่น้องได้เวลารับประทานนะ เป็นแถวเป็นระบบระเบียบแห้ง อ่ะ เรียนแถวเด้อ อ่ะ
ปากกาเด้งก็
เปิดตามแถว
ปันบาจัน
<laughs> อันคนมาทูดถึงเนี่ย
ชาจุกชาจุก
เออเปิดตามแถวบืดเจีย อ่ะ เรียนแถวเรียนแถว
เกิดคิวมือต้องอีเด้อพี่น้อง
เออ แม่ใส่ละมือแอน
ข้าวผัดแล้ว
อีไอวิ
โอ้ ติดกระทะ ปันบาทจันเด้อเฮ้ยเพราะว่าแต่เปิงหรือปันซีกันเนาะปันพื้นปันซี
เอาเงินคนมันเตอะเนาะ
แต่เช้า เป็นเด้ออิดเพิ่มไม่น่ามึกอี
ปุก
โอ้ฟุกลุกเนาะ
ลุก ปุกลุกพงทิพย์
สี่ซัน
อ่ะพี่น้อง
สองสี่
อ่ะ โนมาลี อิดพวกหน้ามืออิดหน้ามือ เออ เมื่อเคยต้าเนาะเขาผัดบาคือ
บาทสี่
เออโนนบอกเสียงเสียงของไง ยัดคนเอาบืน
อืม เอาอีกทีเอาอีกที โอ้โห
เออ ว่ามันนี่ยะ อ่ะหมดแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ยังทามากินโบยังโบอิ่มก็ยังมาเอาได้พี่น้องมา
นี่
เบิ้ลจานที่หนึ่งที่สองได้
ข้าวผัดเร็ว
เขาผัดเร็ว น้องๆเพื่อนไง
เจ็บดิกเด้
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเจ๊ดิ เอาเจ๊ดิเจ๊ดิ เพิ่มมูนี่แอน โอ้ยไว้หลาย เบิ้ล เบิ้ลรอบสอง อันรู้แล้ว น้องๆพี่น้อง เอาไปเอเจียกับจี้เลยผักทีมมันกันเลย แซ่บบอ อดเอา <laughs> มือแอน เออ โอ้อันนี้เป็นจานที่สอง นี่ก็จานที่สองพี่น้องเบิร์นสองได้ มีความสุขพี่น้องเห็นน้องๆคนกินทางว่าทั้งทั้งที่เครื่องปรุงเขาก็บ่มีหยังนะพี่น้องก็เฮ็ดผัด ไข่ใส่น้ำมันแล้วก็เอาข้าวลงซื่อๆพี่น้องแต่ว่าน้องเพิ่นก็ยังกินถ้าว่า มีผู้ใหญ่ใจดีคนไหนนะพี่น้องที่ว่าอยากสนับสนุน อยากเลี้ยงข้าวกลางวันเด็กๆนะพี่น้องก็ทักมาหาสาวจ้อยได้ เบิ่งน้องๆเพิ่นก็ดีมกดีใจพี่น้อง
เอาให้เลย
แฮมเบิ่นเด้อถั่วเหลืองพี่น้องถ้ามันเป็นไผมักก็จะเอา มาเบิ่งทางนี้เลย เอ๊ะเอ๊ะมักบัตรอะไรปะล่ะ อีน่ามามักบัตรเหรอเจียรถดันใหญ่สูง กินผักหลายๆ อืมอันนี้เบิดคักเบิดแน่น้องปูป้าเก่งแท้เก่งมา มูเรแอนอ่ะ เออ นี่กับเบิดน้องกี้กับเบิดพี่น้อง โอ้เขามักเฮง มุยแอนไว้ บ่มุดเพิ่ม ไปไปเข้าเอาอีกเบิร์นซ้ำสอง
เอามือจะปน จะปนอ่ะกอยกี
ก่อยกี เจไหนเด้ ปัสสาวะโอ้ โอ้เบิดคักเบิดเนเปิ้ลมูแอน ใช่เด้อ ปัสสาวะไอเอ็มน่ะ แซ่บเพิ่นว่า มีวิตามินด้วยในถั่วเหลืองนั่นนะ น้องมาลี ปั้นชมะแอมอะดะ เอา
เอามือจะซับเลยนะ
ฮะ
เอามือจะซับเลย
เบอร์โทรศัพท์เจ้อ เฮ้ยอ้ายอ่านฉันบอกเฟซนะ ฮะ มาดังโพแวะ เอ้า น้องมาลีสาวนาดีไปแล้วว่ามือเฟซอยากกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน้องมาลีนะพี่น้องเพิ่นมาน้องมีโทรศัพท์แล้วแล้วก็เฟซบุ๊กของน้องเพิ่นกับน้องมาลีสาวนาดีแม่นบ่ <laughs> อันนี้ก็เป็นลูกสาวอาจารย์จอนนะพี่น้องอาจารย์ที่เป็นอำนวยการอยู่บ้านนาดีนี่แหละ ยังบ่ทันมีโทรศัพท์แม่นบ่ ยังใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนใหญ่เป็นสาวก่อนจังมีโทรศัพท์เป็นของตัวเอง ตั้นเถอะนะ อาจู
Jadi
เอ
Ah, mumia wa.
อ เจ้าเมียวะ
Mẹ có vừa đó gọi mà.
เอ อ
Gọi cả mù
แม่บ่มา
Mẹ gặp Pasuan, mẹ gặp ôi bị yang là tung hộp tay.
เอ อ
Hả? Ôi mẹ, bị thằng này, ngon đấy. Không có ít này.
มูนี่แอนยี่เจอ
Nhị vậy?
โอ้เบิดเบิดดอก ดอกแบบมูนี่แอนนะ ใส่เจอ เออ ป้าพี่น้อยผู้จักเซฟบ่เซฟเลยน้องเพิ่นจนฮอกลับบ้านพี่น้องเพิ่นน่ะ เอ้อน้องตุ๊กเพิ่นฮอกลับบ้าน ผู้ แซ่บแห้งพี่น้องฮอกลับบ้านเอาไปกินอยู่เฮือนนะซั่น กินเบิดเด้อบ่แม่นว่าเมื่อแล้วชิมได้ เอออ่ะพี่น้องป้าเพิ่นน่ะ แซ่บแซ่บ
อ่ะอยากให้เมื่อตรงนั้น
ข้าวเหมาะนั่นคือเพิ่นน่ะนะ กินเนี่ย
เช่นจ้าปลาลูกของเพื่อนเนื้อ เอ๊ะจิมก็จิมเอ๊ะจ้าเอ๊ะจ้าตั้มได้นะ อันตอนนี้จะได้เจอได้ผมอยากก็เราไหม
ตลาดเนาะพี่น้องพวกน้องๆเพิ่นก็ล้างถ้วยไปในหลังจากกินแล้วก็ล้างถ้วย
อ๋อต่อมาให้เหลืออยู่แล้ว เออมันต้องให้เหลืออยู่แล้วเหลือเติมมีมาไว้นี่ก็ได้เพราะ มือมันอย่างมันพูด
ล้างถ้วยเองกินแล้วล้างพี่น้องโอ้คักคักคัก
ให้เขาตั้งเขาเลยตั้งตั้งตั้งแม่ให้เขาเลย
เห็นนะ กินแล้วเราก็ต้องล้าง เฮ้ยสุกนี่
ไม่เลือกก็ได้นะเห็นเป็นอย่างก็ตั้งเอาเข้าไว้ยังครัวหมดแล้ว ตั้งไว้นะคะ เจนี่ก็ได้
น้องๆเพิ่นก็ล้างเลยพี่น้อง
ยาพักมือมาหลังมาแม่ ตั้งเอาแล้วมาเขาแม่ก็เป็นมาซื้อ
บรรยากาศ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องน้องเพิ่นก็กินแล้วแล้วก็ล้างถ้วย
Chơi chẳng ai. Ai? Hả thằng gọi thằng gì lại đó thằng đấy. Cái này tôi xem mùi.
อ่ะพี่น้องตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วจะกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เบิ่งบรรยากาศของเราก็อันนี้ก็จะเป็นถั่วเหลืองเนาะพี่น้องหรือว่า ถั่วที่ต้มกับข้าวหรือว่า สามารถเฮ็ดข้าวผัดแล้วก็ต้มเฮ็ดน้ำหวานให้เด็กน้อยเพราะว่ามีถั่วตัวนี้จะเป็นถั่วมีวิตามินพี่น้องถั่วเหลือง ก็จะมาขายข้าวโพดน้ำพี่น้องก็เบิดไปประมาณสามสี่พักนี่แหละสาวจอยก็เอาข้าวโพดมาขายน้ำพี่น้องไปใส่กันไปทุกที่ไปขายข้าวโพดตลอดนะพี่น้องเนาะบรรยากาศกับน้องๆเพิ่นกลับแล้วพี่น้องแต่สาวจอยก็ยังนั่งเฝ้าเพราะว่าสิเอาข้าวสารเนี่ยไปไว้เพื่อสิเอาไปแจกจ่ายให้พ่อแม่พ่อแม่นักเรียนพี่น้องเอ้ยคนที่มาเฮ็ดกับข้าวอันนี้ก็จะเป็นเรือมาจากน้องๆโรงเรียนนะพี่น้องนะสาวจอยก็เอามาเฮ็ดน้ำหวานหรือว่าต้มถั่วเหลืองนะพี่น้องเนาะมาคลิปนี้สาวจอยก็หลังจากสิไปเลี้ยงข้าวน้องๆอยู่โรงเรียนนักเรียนบ้านนาดีนะพี่น้องสาวจอยก็รู้สึกแบบบ่สบายนั่นแหละเพราะว่าบ่ได้พักเลยนะพี่น้องบ่ได้พักบ่ได้พักเลย ตอนนี้สาวจอยก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องหลังจากที่เรามาแต่โรงเรียนขอกบจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีจ้าบ๊ายบายฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว